โอ้ย
ไปอัดอั้นเต้นที่ไหนมา
สนุกก็ไม่ได้
ช่วงนี้อยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะ
ก็อยู่หลายๆคนไงน้องซี
ไม่ใช่เวลากลับบ้านสิหลังจากทำงานแล้วอยู่กับใคร
โอ้ยเยอะแยะไปหมดรปภ
เอากลับไปไม่เอารปภมานอนด้วยเหรอไม่ใช่สิ
ก็ เดี๋ยวค่อยตอบนะแต่อยากจะรู้ว่า ใครให้ข้อมูล
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการลูกทุ่งสิบ
ลูกทุ่งสิบทิศ
อ้าวคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะฮะทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 11 นาฬิกา 11 โมง
11 โมง
เจอเราสองคนเลย
แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆ
คนมีอาชีพเดียวกันมาประชันเพลงลูกทุ่งกันเลยเอาวันนี้เป็นไงเมื่อกี้เห็นบอกไปเข้าห้องน้ำแล้วทำไมนะเมื่อกี้
ครับ ก็คือว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ห้องน้ำกระดาษทิชชู่ก็ไม่มีไอ้อะไรที่ฉีดก้นฉีดอะไรก็หักก็อะไรก็ไม่มีใครดูแลแม่บ้านไปไหนหมดอ่ะ
อ้าวก็วันนี้แม่บ้านเขารวมตัวกัน
รวมตัวเดี๋ยวก็ใช้คำว่ารวมตัว
เขารวมตัว
รวมตัวกันไปทำความสะอาด
อยู่ห้องพี่ตา
ไปดูดห้องพี่ตา
แม่บ้าน36คนในเวิร์คพอยท์
ไปดูดฝุ่นห้องพี่ตาเนี่ยนะ
ใช่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ห้อง 4x4 เนี่ยนะ แบบนั้นนะ30 กว่าคน
36 คน
โอ้โหไม่
เห็นบอกพี่ตาบอกว่าถ้าแม่บ้านรวมตัวนี่ห้องแกวันนี้จะได้โบนัส
เราไปรวมตัวกันบ้างไหม ไม่พี่ถามจริงน้องซีทำไมกระดาษชู่ก็ขาด
ใช่วันนี้เขามารวมตัวกันในรายการของเรา
อ้าว ก็แสดงว่าอาชีพวันนี้คืออาชีพ
แม่บ้านครับผม แน่นอนฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปหาผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ไปพบกับกรรมการกันก่อนนะครับพี่เท่งน้องเปาและครูสลาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
วันนี้ นะฮะเจอกับแม่บ้านครับครูสลาครับแต่จริงๆแม่บ้านก็คู่กับการร้องเพลงเหมือนกันนะฮะครูสลาฮะ
ส่วนใหญ่จะชอบร้องเพลงครับส่วนใหญ่ชอบร้องเพลง
แม่บ้านเขาจะฟังแบบวิทยุอะไรเงี้ยเปิดทีวีฟังเพลงไง
โอเค
เฮ้ย นี่ยืนสิเฮ้ยนี่ก็ยืนทั้งรายการแล้ว ไอ้มันเมื่อยมันก็เมื่อยด้วยกันดิ
ไปเจอผู้เข้าแข่งขันเลยดีไหมฮะเจอผู้เข้าแข่งขันเลยดีกว่าอ้าวไปพบกับแม่บ้านครับ สวัสดีครับโอ้โหเดินออกมานี่รู้เลยว่ามีอาชีพแม่บ้านแน่นอนแต่ละท่านนะฮะโอ้ดูถืออะไรมาด้วยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ อุปกรณ์ตัวช่วยฮะวิกซอลโอ้อันนี้ดังเลยนี่ดังเลยเดี๋ยวจะพูดเรื่องอุปกรณ์นะ
อ่าฮะเดี๋ยวเขาพูด
ฮะ แนะนำตัวเองกันหน่อยครับท่านแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธัญวรรณไพกรพิรมค่ะอายุ
ครับ
52 ปี พี่แคทมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
พี่แคทจากชลบุรีครับ
อ๋อ
ท่านที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรารัตน์แทนแลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพลินค่ะ อายุ 47 ปี มาจากมหาสารคามค่ะ
คาม
ท่านที่สามเลยครับ
สวัสดีจ้าชมะศิริรัตน์จันแก้ว อายุเซสบูนจ้ะโมบีจังหวัดสรินทร์เธอกาโรงพยาบาลสรินทร์จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวนะฮะภาษาเมื่อกี้คือภาษาอะไรฮะ
สุรินทร์
ภาษาเขมรค่ะ
อ๋อภาษาเขมรนะฮะ
เนี่ยแล้ว
เนียนสลังบองบองสลังเนียงบอ
บางก็สรันเนียงจ้ะ
นี่ไงเป็นไง ฮะท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิรมนเสือดาว อายุ 49 ปี มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
พี่น้องจากจังหวัดสมุทรปราการครับและท่านสุดท้ายครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวภาขวัญแพงรูปชื่อเล่นชื่อเหมียวค่ะอายุ29ปีมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จากอุบลราชธานีคุณสลาฮะอันนี้ผมว่านะฟังแค่เสียงผมว่าร้องเพราะทุกคนแน่นอนวันนี้คุณผู้ชมฮะใครมีอาชีพแม่บ้านจากจังหวัดไหนเชียร์กันเยอะๆเลยนะ
อุบล โอ้ แล้วเอาเวลาไหนไปร้องเพลงล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
พี่แคทฮะเอาเวลาไหนไปร้องเพลงครับพี่แคท
มันต้อง ทำงานทุกวันน่ะ
ร้องไปก็ทำไปค่ะ
เหนื่อยไหมฮะพี่แคทจริงๆคือเคยได้มีโอกาสคือภรรยาชอบใช้ สามีคือผมเนี่ย
อ๋อถ้าถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมฮะ
มันมีตัวช่วยค่ะ วิกซอตัวนี้ค่ะ
นั่นแน่โอ้พี่แคทเป็นงานนะเนี่ย
ช่วยขจัด
ถึง
ไม่พูดถามจริงถามจริงพี่
คราบ จริงค่ะอันนี้เบาแรงไปเยอะนะคะ
มันยังไงฮะ
ขจัดคราบฝังลึก แล้วคราบใหม่ก็ไม่กลับมาเกิดอีกนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ตาย
ลูกค้าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์แทนเลยนะเนี่ย
ปีเตอร์ยิ้มเลยเนี่ย เจ้าของยิ้มเลย
คุณเหมียวแล้วครับคุณเหมียวล่ะเป็นแม่บ้านมานานกี่ปีแล้วครับ
คือจริงๆแล้วก็คือเมื่ออดีตนะคะอดีตก็คือ1เดือนที่แล้ว
อุ้ย
เหมียวเป็นแม่บ้าน ที่ห้าง เป็นมา4ปีค่ะแล้วก็ปัจจุบันก็คือเป็นแม่บ้านอิสระรับจ้างทำความสะอาดทั่วไปก็คือประมาณ
ค่ะ
อืม
1เดือนค่ะ ที่หนูตัดสินใจออกจากงานประจำมาแล้วเพื่อที่จะมาเป็นหมอลำเพราะว่างานเขาคิวงานเขาคือยาวเป็นหางว่าวเลย
ค่ะ
โอ้
หนูก็เลยไปพอไปแล้ว งานเหลือ2งาน
จ้ะ
วันนั้นหนูก็กะจะกลับบ้านที่อุบลแล้ว แล้วก็เข้าไปอาบน้ำหนูมีติดตัวมาก็คือวิกซอก็เลยเข้าไปอาบน้ำก็ฉีดปึ๊บแล้วก็อาบเสร็จเอากลับมาเฮ้ยคราบพวกหินปูนคราบฝังที่มันอยู่ตรงนั้นหายหมดเลยหนูก็เลยอ้าวปิ้ง ไอเดียมันเจิดรับงานทำความสะอาด ไปก่อนดีกว่าพังๆรองาน
อ๋อในจังหวะรองานเห็นว่าพอมีตัวช่วยปุ๊บงานมันก็เบามือลง
อ๋อ
ใช่
คือถ้ามีวิกซอเนี่ยผมจะบอกก่อนว่าเราก็ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ
ใช่
แม่บ้านนี่ก็งานยุ่งอยู่แล้วนะเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จต้องไปทำอันนู้นทำอันนี้
เพราะฉะนั้นแม่บ้านสมัยนี้ครับคุณผู้ชมครับเบาแรงไปเยอะเพราะมีตัวช่วยวิกซอลมีสารเคลือบช่วยกันคราบปกป้องห้องน้ำอย่างต่อเนื่องห้องน้ำก็สะอาดนานๆนะครับผมทั้งขัดสบายแรงแบบที่พี่แคทบอกนะครับแล้วก็มีสารเคลือบป้องกันไม่ให้คราบกลับมาติดง่ายถือว่าเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับแม่ต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆนะพี่โหน่งนะนี่มีแม่บ้านมาการันตีขนาดนี้นะคุณผู้ชมครับสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับติดตามได้ถ้าเอ๊ะวิกซอคืออะไรดูโฆษณาครับพรีเซนเตอร์เขาหน้าตาดีมากครับ
ครับ ครับ หล่อมากอ่ะพรีเซนเตอร์ เห็นแล้วหลงไหลเลยแต่อยากฟังเสียงแล้วฮะทั้ง5ท่าน
ครับผมครับมาฮะรอบแรกครับทั้ง5ท่านนั้นจะต้องร้องเพลงรวมกันแบ่งท่อนกันนะครับเพราะฉะนั้นโชว์ความสามารถให้เต็มที่รอบนี้เข้ารอบ4คนตกรอบ1คนและเพลงในรอบแรกนี้คือเพลงสยามเมืองยิ้มจากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ครับเชิญ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจ ล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทยร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการเรื่องชื่อหรือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นแน่ระคุณ
คนไทย รักชาติและศาสนา ทาสองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
และศาสนา ทาสองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญยังยิ้ม เสมอ
โอเค้
โอ ย พี่นง นี่แม่บ้านจริงๆไหมเนี่ย
เวลาตั้ง นี่ตั้ง
แม่บ้านจริงๆไหมเนี่ยแต่ผมชอบพี่เพลินมาก จังหวะที่พอตัวเองร้องเสร็จเนี่ย แล้วนั่นจังหวะคนอื่นร้องเนี่ย ก็ยังร้องอยู่นะทางด้านหลังนะก็ยังร้องอยู่นะอินมากเลยนะพี่เพลินเมื่อกี้ ฮะ
อินค่ะ
รู้สึกว่าทำไมถึงอินเพลงนี้เป็นพิเศษฮะ
ชอบเพลงนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
โอ้แสดงว่า
ทำงานไปก็ร้องไปตลอดเพลงนี้คือประทับใจอยู่แล้ว
ได้ร้องบ่อย
ฮะ
ครับแต่พี่น้องยิ้มให้ผมสักนิดได้ไหมฮะ
ค่ะ
พี่น้องดูเหมือนจะเกร็งๆนะพี่เกร็งไหมฮะ
มีบ้างค่ะ
มีบ้าง
ค่ะ
นี่ดูข้าง
ครั้งแรกในชีวิตนะที่ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้
โอ
อ๋อเหรอฮะ
้
พี่น้องตื่นเต้นแบบนี้ให้เขาเต้นซะหน่อยดีไหมฮะ
เดี๋ยวพอพี่น้องเต้นปุ๊บโยนให้ทีละคนทีละคน
ลองดูเอาพร้อมจังหวะมา
เดี๋ยวคนแรกเลยมา โยนไปโยนไป เอาโยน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  เอาโยนโยนโยน เอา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 โยน เอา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  อ้าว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 
ธรรมดา โทษทีธรรมดาครูเต้น
ฮะ
อย่างนี้ผมส่งล่วงไปนู่นไง
อ๋อ
ไกลไปนิดนึง
เลยไป อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบคืนจากครูสลาปุ๊บอ่ะ นั่งเล่นดนตรีเหมือนเดิมมาดีแล้ว
เอาวันนี้หมอปลากลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้ว เหมือนเหนื่อยป่ะ
ไม่ค่อยออกกำลังกาย
อ่ะโอเคไปฟังคอมเมนต์จากกรรมการดีกว่าพี่เท่ครับเชิญ
โอ้โหแม่บ้านรู้เลยครับว่ามีเวลาร้องเพลงนะ แต่ละคนแต่ละคน มีความเป็นตัวเองมากเลยเริ่มจากคุณแคทเลยขึ้นมาโอ้โห ดีเลยนะครับนะ มาคนที่สองคุณเพลิน เพลินจริงฟังแล้วเพลิน นะมาคุณจูนก็ เสียงมีเสน่ห์ครับนะ มาถึงคุณน้องเนี่ย เสียงพุ่งนะแล้วมาน้องเหมียว ร้องดีนะครับทั้ง5ท่านร้องดีหมดเลยครับ
ขอบคุณพี่เท่งครับครูสลาครับเชิญครับ
แม่บ้านมาเนี่ยมันทำให้ตัดสินใจยากเลยนะครับ ยากอย่างแรกคือเสียงดีทุกคนในขณะเดียวกัน ก็ มีบาดแผลทุกคนเลย นี่ภาพรวมเลยทำให้ตัดสินใจยากครับ
เอาละครับขอบคุณกรรมการครับ รอบนี้คุณผู้ชมฮะต้องเข้ารอบ4คนกลับบ้านไปก่อน1คนแต่บอกจากใจผมว่าคุณผู้ชมก็เห็นด้วยทั้งหมด
ครับ
วันนี้อาชีพแม่บ้านไม่ธรรมดาบอกเลยว่าเสียงดีทุกคนแต่ใครจะเสียงดีที่สุดในวันนี้ครับอ้าวกรรมการครับตัดสินเลยคุณสลาจะ
เสียงดีทุกคน
เลือก ใครครับ รักใครชอบใครใครอยู่จังหวัดไหนเชียร์กันให้เต็มที่ครับ
คุณน้องครับ
เลือกคุณน้องท่านแรกนะครับอ้าวพี่น้องฮะเข้าท่านแรกเลยพี่น้องเซอร์ไพรส์นะคนแรกดูเหมือนพี่น้องจะแบบเครียดๆเกร็งๆนะ
คุณน้องครับ ตอน เมื่อกี้เราคุยกันข้างล่างนะ
แห
พี่น้องเครียดมาก
พอบอกว่าเครียดเครียดเก่งๆไปอย่างนี้
ม เดิ นตัวปิวพี่
สบายใจสบายใจ
เอาละไปแล้วฮะเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งท่านเหลือพี่แคทเหลือพี่เพลินเหลือคุณจูนเหลือน้องเหมียวครับเอาล่ะจะเป็นใครต่อไปดีครับน้องเปาเชิญ
รอบแรกหนูเลือกพี่แคทค่ะ
เลือกพี่แคทนะครับเยี่ยมยอดครับเชิญครับพี่แคทครับเอาละเหลืออีก3ท่านครับพี่เพลินคุณจูนแล้วก็น้องเหมียวพี่เท่งครับเหลืออีก3ท่านพี่เท่งจะเลือกใคร
เชิญครับ
น้องจูนครับ
เลือกนะครับพี่จูนนะครับ เอาละ เอาแล้วเหลืออีก2ท่านเหลือพี่เพลินกับน้องเหมียว รอบนี้เหลืออีกแค่1ท่านเท่านั้นคุณผู้ชมครับที่จะผ่านเข้ารอบและอีก1ท่านต้องตกรอบนะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบต้องได้รับคะแนนโหวตจากกรรมการ2ใน3เสียงเอาละครับระหว่างพี่เพลินกับน้องเหมียว
ครับ
ไปที่น้องเป่าน้องเป่าจะเลือกใครดีคะ
ขอเลือกพี่เพลินค่ะ
พี่เพลินนะครับ1เสียงนะครับไปแล้ว1เสียงน้องเหมียวคะ เป็นยังไงพี่เพลินได้ไปแล้ว1เสียงตอนนี้ยังร้อยเหมือนเดิมไหม
ยังร้อยเหมือนเดิมค่ะ
ร้อยเข้ารอบ
ตกค่ะ
อย่าเพิ่งยังมีโอกาสยังมีโอกาสยังมีโอกาสนะครับ
2 4 ยังอีก2เสียงฮะ
ถ้ารอบนี้ครูสลาเลือกพี่เพลินเข้ารอบเลย
ครับ
นะแต่ถ้าเลือกน้องเหมียวเกมไปต่อไปลุ้นกันที่พี่เท่งท่านสุดท้ายครูสลาครับครูสลาจะเลือกใครครับ
ครูให้เหมียวครับ
เลือกน้องเหมียวนะครับเอาแล้วรอบแรกนะฮะ 1เท่าแล้วนะตอนนี้
เอาแล้ว ครับ ปวดหัวแล้วครับปวดหัวปวดหัวแล้วครับ
ฮะ
ปวดหัวนะครับคุณเท่ง
ฮะ ตัดสินที่พี่เลยครับเชิญ
ผมขอเลือก คุณเพลินครับ
เลือกพี่เพลินนะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที
พี่เพลินครับ เชิญครับ คุณเหมียวครับ
โอ้โห
โธ
น้องเหมียวน่าเสียดายมากจริง
ไม่ใช่เสียงไม่ดีนะ
ฮะน้องเหมียวฝากหน่อยตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะแบบอิสระเลยเป็นแม่บ้านอิสระยังไงถ้าใครอยากจะติดต่องานอะไรยังไงคะ
ค่ะสำหรับ ท่านใดนะคะที่ต้องการแม่บ้านอิสระนะคะไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวหรือเป็นทีมนะคะก็สามารถติดต่อเหมียวได้นะคะที่ Facebook เหมียวพาขวัญนะคะชื่อภาษาไทยเหมียวพาขวัญนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นพี่โหน่งอย่างนี้มีบ้านหลายหลังอย่างนี้ คือจะเข้าไปอยู่
มีบ้านหลายหลัง
ประชด
คือต้องการจะเข้าไปอยู่
ประชดประชัน เหน็บแนมเนี่ยไม่กลัวผีกลัวคำพูดคน
ค่ะก็ติดต่อหนูได้หนูก็จะยกทีมไปทำความสะอาดให้ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณน้องเหมียวนะครับขอบคุณมากครับแล้วกลับมาอีกนะน้องเหมียว
และนี่ก็คือแม่บ้านผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทั้ง 4 คน ช่วงหน้าพบกับการประกบคู่ เพื่อค้นหา 2 คนสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเดียว